สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถอีกแล้วนะเพื่อนๆนะก็มีรถที่ลดราคาในช่วงนี้ครับก็เลยเอามารีวิวนะเป็นรถที่ผมสนใจพอดีครับก็เลยจับมารีวิวซะเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็เป็น Porsche นะครับผมน่าจะเป็น Porsche Cayenne นะครับหรือว่าในเกมชื่อ Astron นะครับผมวันนี้ผมก็ได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนในสัปดาห์นี้ก็มีการลดราคาของเจ้าคันนี้นั่นเองนะเพื่อนๆเลยจับมารีวิวซะเลยนะเพื่อนๆนะเปลี่ยนแนวซะบ้างนะครับเพื่อนๆโอ้โหเคยเห็นแต่สปอร์ตกับซุปเปอร์คาร์ใช่ไหมรอบนี้มาเป็น SUV เลยนั่นเองนะเพื่อนๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวพูด feeling อะไรต่างๆกันไปเลยนะเพื่อนๆนะคันนี้นะเพื่อนๆเป็นรถที่ตอนที่ออกตัวเนี่ยก็เป็นคันที่ไม่เร็วมากด้วยสไตล์ของ SUV นะครับพวกความรู้สึกเนี่ยเหมือนให้การขับสี่นะเพื่อนๆความรู้สึกเนี่ยเหมือนขับสี่เลยนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างแรงนะเป็น SUV แปลกมากเลยนะเป็น SUV ที่โคตรแรงนะครับผมว่านะ คืออาจจะแรงกว่า Lamborghini Urus หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆอาจจะแรงกว่าหรือเปล่านะครับในเกมนะอาจจะแรงกว่าหรือเปล่านะเพราะว่าความรู้สึกเนี่ยเหมือนจับแล้วเนี่ยคือดีกว่า Lamborghini Urus อีกนะครับเพื่อนๆ ก็โอเคนะเพื่อนๆ การเลี้ยวการอะไรทำได้ค่อนข้างดีเหมือนขับสี่อะเพื่อนๆมันเหมือนขับสี่ก็เลยขับค่อนข้างดีครับรูปทรงมันแค่ดูใหญ่นะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นเหมือนรถซิ่งคันนึงเลยนะถ้าเราแต่งออกมาแล้วเนี่ย <laughs> ก็ค่อนข้างโอเคนะครับก็มีตอนที่จังหวะอย่าให้เสียหลักแล้วกันนะรถพวก SUV เนี่ยอย่าให้เสียหลักช้ามากนะครับผม แก้อาการยากนะครับเหมือนพวกซุปเปอร์คาร์หนักๆคันหนึ่งเลยนะ ค่อนข้างแย่นะครับถ้าโดนชนขึ้นมาครับเดี๋ยวสมมุติเวลาคุณไปขี่แข่งกับเพื่อนๆในสนามใช่ไหมครับแล้วคุณไม่ได้ปิดแบบ เป็นโหมดล่องหนนะเพื่อนๆมันก็จะทำให้แบบว่าตอนที่เล่นเนี่ยมันก็อาจจะมีการชนบ้างนิดหน่อยๆนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยอาจจะทำได้ช้ากว่าคันอื่นนะเพื่อนๆอาจจะช้ากว่าถ้าเพื่อนๆล็อกไปที่ SUV อย่างเดียวเลยนะครับตอนที่แข่งนะล็อกไปที่ SUV อย่างเดียวคันนี้ก็ อาจจะเสียคันอื่นนิดนึงตอนช่วงเลี้ยวนะเพราะว่าใช้วงกว้างกว่า SUV คันปกตินะอย่างพวกLamborghini ที่ผมบอกนะเพื่อนๆก็เลยอาจจะมีเสียหลักตรงนั้นนะเพื่อนๆอาจจะต้องมีการเบานะอาจจะมีการชนท้ายได้นะครับอาจจะทำให้เสียหลักนะครับเพื่อนๆก็เลยเผื่อไว้นะครับผมก็คันนี้ก็บอกตรงๆว่าขับดีนะครับผมให้เอาตรงๆนะนี่ผมแทบไม่ค่อยขับ SUV นะแต่คันนี้ผมให้ไป8เต็ม10เลยนะเพื่อนๆคือการขับเดิมๆนะ แต่ว่าเห็นได้ชัดๆคือตอนรอบขี่นะเพื่อนๆคือตอนขี่เนี่ยคือเร็วมากนะครับค่อนข้างเร็วเลยนะครับผมไปผมเดี๋ยวผมพาไปแต่งกันเลยครับมาผมเดี๋ยวเราไปแต่งรถกันเลยนะเพื่อนๆ โอเคครับผมเบรก bumper นะครับผมโอ้ bumper มีให้ค่อนข้างเลือกเยอะนะแล้วก็เวลาเลือกเยอะเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปเฉยๆนะเพื่อนๆคือมันมีแบบลวดลายที่เปลี่ยนไปด้วยนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะคือเปลี่ยนพอสมควรนะเปลี่ยนพอสมควรนะครับผม สวยเลยทีเดียวผมเอาล่างเลยนะครับ ล่างไปเลยละกันมันอยู่มันจะได้แบบเข้าคู่กันนะ โอเคผม engine ครับ ท่อ นี่ละกัน ฮูด ว้าวสวยจังเลยอันนี้แล้วกันนะครับ แต่ไม่แต่งนะครับผมไฟครับก็เป็นซีนอนไปนะครับ ก็ไฟใต้ท้องรถก็ไม่แต่งนะครับโอ้ลายก็ฉีกอยู่เหมือนกันนะลายสวยนะ ว้าว ลายสวยครับผมลายสวย บางคนแบบไม่ชอบเยอะๆนะฮะแบบแค่ติดว่าเป็นปอร์เช่ก็พอนะครับหรือว่าชื่อรถก็พอนะเพื่อนๆก็สวยนะ สวยเลยนะครับโอ้แต่อันนี้มาดูแบบโอ้โห โอเค เป็นนี้แล้วกันนะครับให้มันเป็นชื่อรถหน่อยนะครับผม โอเคแต่งเลยครับกระจกครับผมคาร์บอน ทะเบียนฟรีอยู่แล้ว สีคู่เลยดีไหม ใช้บ่อยแล้วด้วยนะฮะใช้บ่อยแล้ว ให้มันออกเหลือบๆหน่อยแล้วกันให้มันเหมือนคล้ายๆของจริงหน่อย ของจริงเนี่ยมันจะเป็นสีคล้ายๆเหมือนพวก lava red หรือว่าพวกแบบออกส้มๆนะเพื่อนๆ ประมาณนี้หรือเปล่า มันก็ส้มแล้วนะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันเป็น lava red แล้วกันนะฮะ lava red ว้าวสวยเลยนะครับ ติดลายครูไปด้วย <laughs> จะแต่งแค่นี้ก็พอนะผมก็ไม่รู้ว่าแต่งไปทำไมนะ <laughs> สปอยเลอร์โอ้โหแต่งได้ด้วย ตึงๆไปเลย อันสุดท้ายไปเลยครับผมรู้ไว้ครับ โอ้โหสเกิร์ตนี่แทบไม่ค่อยเห็นความต่าง อ๋อก็ยังมีนิดๆนะฮะอันนี้ไปแล้วกันนะครับ ว้าวข้างหลังแต่งได้ด้วยสปอยเลอร์หลัง โอ้เอานี้แล้วกันนะฮะมันยังเห็นความต่างกว่าเมื่อกี้นะ โอ้อันนี้ไม่แต่งนะฮะ suspension ใส่ไปเลยครับ ให้มันรู้มันดูเตี้ยแบบว่าให้มันดูแบบจัดทรงนิดนึง ล้อนี่ก็เป็นล้อเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับก็จริงๆไม่อยากเปลี่ยนเลยนะแต่ว่าไหนๆมารีวิวนะเปลี่ยนไปฮะ ใช้ตังค์สักหน่อยนะ โอ้ล้อแล้วยังไม่มีล้อไหนสู้ล้อเดิมได้เลยเพื่อนๆ <laughs> ไม่อยากเปลี่ยนล้อเลย ล้อเดิมแจ่มมากเลยอ่ะ เอาเป็นนี้แล้วกันนะชอบอันนี้ฮะ 70,000ด้วยนะแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะหน้ายาง ใส่ดีไหมฮะใส่สักหน่อยแล้วกัน ใช้เงินหน่อยนะฮะพวกยางกระสุนก็ไม่ใส่นะเพื่อนๆไปเลยครับผม แต่งแบบเรียบๆไปนักหน่อยนะ เรียบๆจริงๆก็ไม่อยากจะใส่ลายเลยนะ <laughs> ไปครับผมว้าวสวยขึ้นเยอะเลย ครับเห็นได้ชัดเลยนะตอนออกตัวเนี่ยคือดีขึ้นนะเพื่อนๆดีขึ้นนะครับครับผมเดี๋ยวเราขี่กันหน่อย โอ้ อัตราเร่งมาดีขึ้นครับผมแต่ลากรอบไปสักหน่อยนะ เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ๆก็หัก โอ้ ดีเลยนี่ ดีเลยเพื่อนๆโอ้ขับดีมากนะครับ ใช้ได้เลี้ยวก็ดีขึ้นนิดนึงนะครับผมเลี้ยวขึ้นดีขึ้นนิดนึงเลย เห็นความต่างเลยนะตอนไม่แต่งเนี่ยกับตอนแต่งเนี่ย แล้วลองทางตรงกันหน่อยครับเพื่อนๆจะแรงได้แค่ไหน โอ้ ท่อลั่นขึ้นนะเพื่อนๆฟรีล้อทิ้งก็ นิดๆหน่อยนะครับผม ดูข้างในหน่อยครับ ว้าวข้างในก็เหมือน SUV ปกติทั่วไปนะเพื่อนๆไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ อาจจะหรูหราที่ของจริงหรือเปล่า <laughs> โอ้แรงนะ ใช้ได้นะเพื่อนๆแรงนะเนี่ย แต่เสียดายนะวันนี้เราไม่มีตัวแบบมาช่วยวัดนะว่ามันจะแรงแค่ไหนนะเพื่อนๆ โอ้ โอ้ เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง ยังไหลอยู่ไหมเนี่ย รถมันวิ่งไปเท่าไหร่แล้วหน้าไมล์ผมก็มองไม่เห็นด้วยนะมืดมาก โอ้แต่แรงนะแต่แรงนะเห็นชัดๆเลยนะว่าแรงมากๆเลยนะเพื่อนๆ โอเคผมเดี๋ยวเรากลับไปที่ ในเมืองกันเลยครับผมแล้วเราไปวัดเวลากันหน่อยครับผมวันนี้ผมจะลองเอาไปลอง Time Travel ดูนะว่าSUV นะครับผมของ Porsche ไหวไหมนะครับผมไหวไหมเวลาต่างๆมันประมาณเท่าไหร่ดีนะครับผมมาผมเดี๋ยวเราไปวัดเวลากันเลยครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ถึงที่ Time Travel แล้วนั่นเองนะเพื่อนๆไปครับผมเดี๋ยวเราไปลองเวลากันหน่อยครับผม3 2 1 let's go โอ้ย ทำได้ดีอยู่นะครับเพื่อนๆทำได้ดีอยู่นะครับทำได้ดีกว่าที่เราคิดนะเพื่อนๆ จริงๆก็ไม่ชนก็อาจจะเวลาดีกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ทำเวลาไป43วินั่นเองนะแต่ก็มีการชนบ้างครับก็ติดตัดไปสัก3วินะ ก็ผมรู้สึกว่าก็ใช้ได้นะก็เร็วนะอยู่ในระดับเร็วเลยนะผมสำหรับ SUV นะเพื่อนๆใครที่อยากได้ก็ลองไปจัดดูในสัปดาห์นี้ก็มีการลดราคาด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆก็ราคาค่อนข้างจะถูกนะถ้าสำหรับผมนะผมให้คันนี้นะถ้าแบบราคาอย่างนั้นแล้วแต่งมาแล้วเป็นแบบประมาณนี้นะเพื่อนๆผมให้ราคาไปที่ ให้คะแนนไปที่ประมาณ เอาไป8เต็ม10นะเพื่อนๆเอาไป8เต็ม10เลยนะครับผมบวกราคาด้วยแล้วก็คุณภาพของรถด้วยนะครับผมก็ไปอยู่ในค่อนข้างดีเลยนะครับผม ผมให้อยู่ในระดับค่อนข้างดีเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็น SUV นะที่เอาตรงๆถ้าใครชอบ Porsche ก็น่าจะชอบคันนี้นะครับเพื่อนๆแต่ผมเสียดายไฟหน้านะไฟหน้าผมว่าน่าจะทำได้สวยกว่านี้นะเพื่อนๆนะแบบให้มันดูเป็น Porsche กว่านี้นิดนึงนะครับผม ไฟหลังตรงกลางอะไรผมก็ไม่ติดใจนะผมติดใจไฟหน้านิดนึงนะผมคิดว่าจะสวยได้มากกว่านี้นะเพื่อนๆโอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆอยากให้รีวิวรถคันไหนหรือว่า อยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็สามารถเม้นถามกันได้นะเพื่อนๆโอเคผมไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม